สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสปายนะคะจะมาแนะนำการใช้งาน OBEC Content Center นะคะ ซึ่งเป็นระบบคลังเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ของสพทนั่นเองนะคะ ที่จะให้ประชาชนทั่วไปนะคะ นักเรียนคุณครูนะคะ ศึกษานิเทศ หรือแม้แต่บุคลากรทางการศึกษานะคะ อื่นๆ เข้ามาใช้บริการในการหาความรู้นะคะ หาสื่อการสอนนะคะ แหล่งความรู้เนี่ยมีให้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ มีทั้งหนังสือวิดีโอรูปภาพนะคะ เสียงแอปพลิเคชัน ข้อสอบนะคะ เทมเพลตหรือแม้แต่มัลติมีเดียนะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยเราจะต้องมาเข้าสู่ระบบการใช้งานกันก่อนนะคะ ก็คือเข้าสู่เว็บไซต์นั่นเองนะคะ เว็บไซต์ของ OBEC Content Center เนี่ยก็จะชื่อว่า content center dot o b c dot go dot th นะคะ คลิก Enter เข้ามานะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างอันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็การใช้งานนะคะ OBEC Content Center เนี่ยก็จะต้องมีการสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ ถ้าไม่สมัครสมาชิกเนี่ยผู้ใช้งานก็จะไม่สามารถเข้าไปดูนะคะ แหล่งเนื้อหาแหล่งความรู้ต่างๆได้นะคะ เราก็จะมาคลิกสมัครสมาชิกกันตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกสมัครสมาชิกแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างสมัครสมาชิกขึ้นมานะคะ กรอกอีเมลที่ยังสามารถใช้งานได้นะคะ เพราะเราจะมีการเข้าไปยืนยันตัวตนการสมัครในอีเมลด้วยนะคะ กรอกอีเมลนะคะ รหัสผ่านนะคะ ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยจะต้องเป็นรหัสแปดตัวขึ้นไปนะคะ มีทั้งตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อักขระต่างๆด้วยนะคะ ประเภทผู้ใช้งานนะคะ เราก็เลือกไปนะคะ เป็นอันเป็นอันไหนนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เพศนะคะ วันเดือนปีเกิดจังหวัดนะคะ ให้เราสังเกตว่าถ้ามีดอกจันสีแดงนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลลงไปนะคะ เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถแบบเว้นว่างเอาไว้ได้นะคะ แต่อันไหนที่มันไม่มีเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องกรอกก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไร หรือใครจะกรอกทั้งหมดก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกฉันยอมรับเงื่อนไขและนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะคะ พอเรากดสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่อีเมลที่เราสมัครสมาชิกไว้นะคะ อีเมลที่เรากดสมัครสมาชิกเท่านั้นนะคะ แล้วก็ คลิกเข้าไปยืนยันตัวตนนะคะ แล้วก็มากดเข้าสู่ระบบเพื่อที่เราจะเข้าไปดูเนื้อหาต่างๆของคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของเรานะคะ คลิกเข้าสู่ระบบกันได้เลยค่ะ แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้นะคะ ชื่อผู้ใช้ก็จะเป็น อีเมลส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็รหัสผ่านก็เป็นรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะคะ เมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะนะคะ พอกดเข้าสู่ระบบได้แล้วนะคะ จะสังเกตมุมขวาด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อที่เราสมัครสมาชิกเอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของคุณครูเองนะคะ แล้วก็เราก็จะเลื่อนลงมาดูนะคะว่าหน้าต่างของ เว็บไซต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีคลังสื่อต่างๆนะคะ หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็มี เนื้อหาต่างๆนะคะ มีหนังสือแนะนำนะคะ ก็คือ มาจากที่คุณครูนะคะเขาได้ไปอัพสื่ออิเล็กทรอนิกส์กันในระบบ OBEC Content Center นั่นเองนะคะ อันไหนที่มีการดูยอดนิยมนะคะ ยอดวิวเยอะๆเนี่ย ก็จะมีการมาแนะนำให้ ทุกท่านได้ดูกันนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ วิดีโอต่างๆนะคะ เนื้อหาที่น่าสนใจนะคะเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการดาวน์โหลดการเข้าถึงแอปพลิเคชันของ OBEC Content Center นะคะ มีการ ติดต่อนะคะว่าเนี่ยสถานที่ที่ OBEC Content Center ควบคุมก็จะเป็นสปทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่อยู่นะคะ ติดต่อได้ที่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็มี Facebook Fanpage ด้วยนะคะของ OBEC Content Center ก็สามารถเข้าไปคลิกถูกใจติดตามได้นะคะ ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับ OBEC Content Center เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะมาดูกันว่าในแต่ละคลังเนื้อหาของ OBEC Content Center เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูอันแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นหนังสือนะคะ คลิกเข้ามาในหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ รูปแบบหนังสือที่คุณครูเขาได้ออกแบบเอาไว้นะคะ แล้วก็มาอัปโหลดให้ ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ก็จะมี เกี่ยวกับ วิชาต่างๆนะคะ เรื่องราวต่างๆในบทเรียนนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันถัดไปนะคะก็จะเป็นวิดีโอที่คุณครูเขาได้จัดทำเอาไว้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อัปโหลดลงไปใน OBEC Content Center นะคะ มีหลากหลายระดับชั้นนะคะ มีตั้งแต่ประถม ต้นนะคะ รู้สึกว่าจะมีอนุบาลอ่ามีอนุบาลด้วยนะคะ ตั้งแต่แบบประถมวัยนะคะ จนไปถึงมัธยมเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าคุณครูแต่ละท่านเนี่ยสอนระดับชั้นไหนนะคะ ก็จะมีการมาอัดวิดีโอนะคะต่างๆมาให้แนะนำให้นะคะ รูปภาพต่างๆนะคะ มีเป็นใบงานนะคะ เนี่ยคุณครูเขาก็จะมาอัปโหลดเอาไว้นะคะ เสียงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงนะคะ คุณครูก็อัดเพลงร้องเพลงกันนะคะ แล้วก็เอาเสียงมาลงนะคะแอปพลิเคชันต่างๆที่คุณครูเขาได้ออกแบบเอาไว้นะคะ ก็มีหลากหลายแอปพลิเคชันเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ข้อสอบต่างๆนะคะ ก็มีเยอะมากมายเหมือนกันนะคะ มีทุกระดับชั้นเลยนะคะ ก็ ลองเข้ามาดูนะคะ เทมเพลตต่างๆ เทมเพลตเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น PowerPoint นะคะ ที่คุณครูเขาได้มาอัปโหลดเอาไว้ ก็ทุกคนสามารถไปดาวน์โหลด แล้วก็เอาไปสอนนักเรียนได้ หรือว่านักเรียนเนี่ยจะเข้ามาดูนะคะ เป็นการศึกษาก็ได้นะคะ ก็คือสามารถเอาไป ตอบแบบ ใบงานต่างๆที่คุณครูเขาให้ไว้นะคะ ได้หมดเลย แล้วก็เป็นมัลติมีเดียต่างๆนะคะ ก็อาจจะเป็น คุณครูเนี่ยเขาไปออกแบบเกมเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ มาแล้วก็แนบลิงก์มาให้แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปใช้งานนะคะ ประมาณนี้แต่นะคะ การที่จะเข้าไปใช้งานได้เนี่ยก็จะต้อง มีการค้นหาอะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปค้นหาได้ตรงประเด็นนะคะ ก็คือใครอยากจะทราบเรื่องไหนนะคะ ก็สามารถคลิกค้นหาได้นะคะ ค้นหาข้างบนตรงนี้นะคะ แต่การค้นหาที่จะให้ตรงประเด็นมากที่สุดเราก็จะต้องมาค้นหาขั้นสูงนะคะ ค้นหาขั้นสูงคืออะไรนะคะ ก็คือการระบุไปเลยว่าเราต้องการจะค้นหาเกี่ยวกับประเภทไหนนะคะ เช่นหนังสือแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย ก็สามารถเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ เราก็จะพิมพ์การค้นหาตรงนี้ เช่น ครูอยากจะรู้เรื่อง Scratch อ่ะ ครูก็พิมพ์คำว่า Scratch นะคะ แล้วก็อยากจะได้เกี่ยวกับเนื้อหาประเภทไหนก็สามารถกดเลือกได้หมดเลยนะคะครูเลือกเป็นมัลติมีเดียนะคะ ระดับชั้นจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ตรงการค้นหาขั้นสูงตรงนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบคลิกพิมพ์ทุกอันก็ได้นะคะ เราอาจจะสโคปแค่แบบวิดีโอนะคะ แล้วก็กดค้นหาได้เลยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ แล้วแต่ได้เลยเหมือนกันนะคะ ครูก็ลองคลิกกดค้นหาดูนะคะะค้นหา ลองดูซิลองเลือกดูก่อน อ่ะโอเคมาแล้ว ก็จะเป็นสื่อมัลติมีเดียนะคะ เพราะว่าตรงนี้เมื่อกี้คุณครูเลือกมัลติมีเดีย มันก็จะเลือกขึ้นมาให้เลยนะคะอ่าอันนี้ค่ะเกี่ยวกับ Scratch หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสื่อที่คุณครูอัปโหลดเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับบอร์ดเกม Scratch ออนไลน์ของคุณครูนะคะ คลิกเข้าไปเลยอ่าก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบข้างบนตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าเข้าสู่ระบบ เพราะเรายังไม่ได้เข้าสู่ระบบเพื่อที่จะดูเนื้อหา แต่ถ้าเราเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ เราสามารถกดดูเนื้อหาต่างๆได้เลยนะคะอ่าลองกดดูนะคะ มันก็จะลิงก์เข้าไปในหน้าของ Scratch Game ที่คุณครูได้แนบลิงก์เอาไว้นะคะอ่านะคะ อันนี้ก็คือสามารถคุณครูนะคะก็สามารถเข้ามาใช้งานนะคะ เกี่ยวกับบอร์ดเกม Scratch อันนี้ได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ลองคลิกให้นักเรียนได้เลือกใช้กันนะคะ ได้สนุกกันนะคะ ประมาณนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะคะ การค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่งคุณครูบอกแล้วว่าการค้นหาข้อมูลเนี่ย ถ้าจะให้ง่ายที่สุดก็คือการค้นหาขั้นสูงเนี่ย จะเป็นการค้นหาที่ง่ายนะคะ แล้วก็ตรงประเด็นที่เราอยากจะค้นหา เช่นคุณครูอยากจะค้นหาเกี่ยวกับเกมภาษาไทยต่างๆนะคะ ก็พิมพ์ข้อความลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็มา หาประเภทนะคะว่าอยากจะ ใช้ประเภทอันไหนนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นถ้าเป็นใบงานเนี่ย รูปภาพนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นเทมเพลตก็มีเหมือนกันนะคะ หรือหนังสือก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นใบงาน หรือเราจะไม่คลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ มาคลิกเลือกเป็นระดับชั้น มาคลิกเลือกกลุ่มสาระ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะคะ อยู่ที่ความต้องการของคุณครูนะคะ อันนี้ก็เป็นการแนะนำนะคะ การใช้งานของ ระบบ OBEC Content Center นะคะ เบื้องต้นนะคะ ให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจกันว่าการใช้งานระบบ OBEC Content Center เนี่ยใช้งานยังไงนะคะ เข้าสู่ระบบยังไง สมัครสมาชิกยังไงนะคะ แล้วก็จะค้นหาข้อมูลต่างๆ ค้นหาอย่างไรนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาใช้งานได้นะคะ คุณครูคิดว่าเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ทั้งคุณครูนักเรียนนะคะ หรือว่าคนอื่นๆที่เข้ามาศึกษาหาความรู้นะคะ ก็จะสามารถนำสื่อต่างๆเนี่ยไปใช้งานได้นะคะ แล้วก็ครูถือว่าวิดีโอของคุณครูนะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้ก็ขอ จบการเขาเรียกว่าอะไรนะ แนะนำการใช้งานเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะมีการแนะนำอะไรต่อนะคะ เดี๋ยวรอพบกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ